ดาดดื่นเป็นร้านของฝากที่เป็นการ rebranding ของสินค้าเดิมของท้องถิ่นอยู่แล้ว แล้วก็การทำตัว product ใหม่ จะดึงเสน่ห์ของเมืองสงขลาหลักๆจริงๆอ่ะช่วงนี้มันเริ่มแบบว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยอะ ทุกอย่างมันมีความหลากหลาย มันน่าจับมันน่าดึงเอกลักษณ์ของแต่ละอย่างมาพัฒนาต่อมาต่อยอดหรือเริ่มต้นใหม่ได้ ที่มาของร้านดาดดื่นเกิดจากการเห็นว่ามันมีร้านของฝากบ้าง แต่มันเป็นพวกของแห้ง เวลาเราไปเที่ยวที่อื่นอ่ะเราชอบซื้อของที่มันแบบมีดีไซน์น่าจะทำแล้วมันน่าจะขายได้ มีซีอิ๊ว มีซอสสามรส ซึ่งไซส์เดิมของเขามันจะเป็นไซส์ใหญ่ เราทำให้มันเล็กลง สามารถเอาขึ้นเครื่องได้ เหมือนเป็น tester เอาไปชิมก่อนได้ มียาหม่อง เป็นยาหม่องของหมอลิ่ม เราทำแพ็กเกจให้มันเล็กลง โดยอิงตัวแพ็กเกจมาจากยาอมโบตันเมื่อก่อนข้าวเกรียบปลาทำแพ็กเกจใหม่ล้อเลียนเป็นข้าวเกรียบนางเงือก ก็คือดาดดื่นมันจะรวมตัวกันของคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งคนเหล่านี้ส่วนใหญ่อะก็คือไปเติบโตที่อื่นมาแล้วก็กลับบ้าน สโลแกนดาดดื่นมันคือ something that is so commonly เราอยากทำอะไรที่ของที่มันง่ายๆ แบบที่เห็นทั่วไป product ที่เราเลือกมา rebrand อะมันจะเป็นสินค้าที่อยู่กับเมืองมานานแล้วบางอย่างมันถูกลืม เมื่อกาลเวลามันเปลี่ยนไปอะค่ะ แล้วอย่างหนึ่งตัว packaging มันยังเป็นรูปแบบลักษณะเดิมอยู่ มันคือการเปลี่ยนแปลงในบริบทที่เราถนัดเหมือนเราไปเที่ยวที่ไหนอะเราก็จะซื้อของที่มันธรรมดาที่นั่น พอมันดึงความธรรมดาสามัญของสงขลา มันก็กลายเป็นเหมือนดึงเสน่ห์ทุกอย่างมาอยู่ใน product ทุกคนซื้อเพราะนี่คือสงขลาของทุกอย่างตัวนี้มันจะมีความหลากหลายมาก มันจะมีทั้งของที่เรา rebrand ใหม่จากของชุมชนดั้งเดิม ของที่เราผลิตเองในแบรนด์ของดาดดื่น สิ่งที่เราตั้งหลักเราก็ตั้งหลักจากไอคอนของสงขลาเลยก็คือนางเงือกที่อยู่ที่หาดสมิหลา มีแก้ว จาน สติ๊กเกอร์ มีพัดสานคำว่าเย็นหนัก ซึ่งแปลว่าเย็นมากภาษาใต้ หมวก เสื้อ แล้วก็กางเกงช้าง แล้วก็มาทำเป็นกางเกงเงือก เราใช้งานดีไซน์ พัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ ร้านค้า หรือไอเดียต่างๆ ในการเพิ่มเศรษฐกิจในชุมชน เอกลักษณ์ของดาดดื่นก็คือความสนุกความสร้างสรรค์ พอมันมาบวกกับความมีเอกลักษณ์ของสงขลาค่ะ คนที่ซื้อไปก็จะไม่ได้แค่สินค้าค่ะ แต่มันได้วัฒนธรรมได้เสน่ห์ของเมืองสงขลาเป็นของฝากกลับไปด้วย